คุณผู้ชมคะในช่วงโควิด สิบเก้า ก็มีความพยายามของระดับชุมชนเพื่อที่จะแก้ปัญหาและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะหนึ่งในนั้นก็คือที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดชาวบ้านก็หันมาทอเสื่อกันสร้างรายได้สนับสนุนเศรษฐกิจในระดับชุมชนค่ะติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองค่ะ
บ้านดงขวาง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง มี เก้าสิบแปด หลังคาเรือน ส่วนใหญ่จะมีอาชีพทางการเกษตร อยู่อย่างเรียบง่าย มีการผลิตของใช้สอยเอง ปลูกผักกินเอง หลังจากฤดูการทำนา ก็จะมีการร่วมกลุ่มของชุมชนเพื่อทอผ้าและทอเสื่อกกเป็นอาชีพเสริม และมีรายได้เพิ่ม สิ่งสำคัญคือการสร้างความสามัคคี หวังให้เยาวชนสืบสานรักษาวัฒนธรรมของหมู่บ้านในการทอผ้าและทอเสื่อกก
กลุ่มของเฮานี่จัดตั้งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดเนาะค่ะ โดยการอุดหนุนของอบต.แล้วก็เฮาก็ ร่วมหุ้นกันของสมาชิก
แม่เฮ็ดไหมอยู่แต่กี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆแม่สิตำสินมีสินขันมีสิน ลายจั่งซี้ล่ะ พอเฮ็ดอันนี้ ได้ขายอยู่ดีไหมแมงได้ขายตรงละแต่สองพันหมดแล้วพันห้าขายเบิดจนว่าบ่ยัง
สำหรับกลุ่มสมาชิกกลุ่มทอผ้าขาวม้าของเฮาเนาะค่ะก็คือ ถ้าเว้าตอนเริ่มเริ่มเริ่มอ่าเฮารวมกลุ่มมันก็สิมีประอ่าอยู่ยี่สิบเอ็ดคนค่ะแล้วก็ส่วนส่วนกลุ่มเสื่อกกนี่ มีอยู่สิบสี่คนค่ะคันเว้าแล้วก็คือ สองกลุ่มนี้ก็สิเอื้อต่อกันในการอ่าบริหารจัดการ
นอกจากนางทองลิ่มทุ่มศิลป์แล้วยังมีสมาชิกอีกท่านหนึ่งที่มีโอกาสมาเข้าร่วมกลุ่มทอเสื่อกกด้วยกัน
เห็นสิว่าต่ำก็เสียดาย ว่างนั่นปิดเทอมอะเพิ่นนั่นมาตำศาสตร์น่ะเพิ่นได้ขายได้ศาสตร์พอได้ไปโรงเรียนด้วย
อืม โควิด
พอได้
คันโควิดให้อยู่แต่บ้านอยู่ได้อยู่แม่นบ่
อยู่ได้ มันมีแนวเฮ็ดอยู่ อยู่บ้านตำพอได้อยู่ บางช่วงหันสามเดือนหันได้อยู่
แล้วถ้าเกิดว่ามีผู้สนใจลูกหลานเฮานี่สามารถให้ วิชาเขาได้บ่คะ
ได้ ได้ก็ฝึกไปจั่งซี้แหล้ว สอนไปทำมาเฮียน
แบบนี้ขายผืนจักบาทคะแม่
พื้นนี่สามร้อยถือว่าเป็นอาชีพดีกว่าอยู่บ้านซื่อ
การร่วมกลุ่มของชาวบ้านดงขวาง ส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ในชุมชน ช่วงที่ผ่านมาแม้จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า รัฐบาลมีมาตรการล็อกดาวน์ ชาวบ้านดงขวางบ่ได้รับผลกระทบมากนัก ยังมีการทอผ้าและทอเสื่อกกอยู่เสมอ ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่รองรับทุกสถานการณ์ใดเลยทีเดียว โชติกาทวนชัยภูมิ นักข่าวพลเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน